ช่วงสุดท้ายครับของคิวทอง OnTv โดยปตท.และการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับในช่วงนี้ครับเป็นเทคนิคสนุกเกอร์ครับกับอาจารย์ต่ายพิจิตรนั่นเองนะครับ
ครับผมเทคนิคแพรวๆลูกเล่นเหนือชั้นนะฮะก็ต้องยอมแกนะฮะ
ครับ
สำหรับอาจารย์ต่ายวันนี้นะฮะยังวนเวียนอยู่กับแถวน้ำเงินนะฮะให้ท่านได้ดูกันครับ
ครับ
เทคนิคสนุกเกอร์โดยต่ายพิจิตร สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
เราก็ยังมาป้วนเปี้ยนกับน้ำเงินอยู่ครับเพราะว่าน้ำเงินเนี่ยถือว่าเป็นลูกสีฮะที่รองรับในการเข้าเบรกหรือว่าแก้ไขได้ดีที่สุดครับเพราะว่าอยู่กึ่งกลางของโต๊ะนะครับมาในวันนี้ถ้าสมมุติว่าทำมีอุปสรรคนะครับ มีแดงขวางอยู่นะครับมันลอดชิ่งเดียวไม่ได้นะฮะเรากลัวมันจะกิ๊กพอเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะขนอนแดงสองลูกนี้นะครับสมมุตินะฮะมีสี เราต้องการบังคับขาวมาด้านบนกินแดงใต้ชมพูหรือกลุ่มชมพูนะครับ เราจะทำยังไง แล้วก็แทงเหมือนเดิมครับที่จุด C แต่เพียงแค่ไปด้านซ้ายของกึ่งกลางขาวครับหรือว่าที่9นาฬิกานะครับหลังจากตบน้ำเงินแล้วขาวก็คงลอดช่องเดิมครับเหลืองกับน้ำตาลครับผ่าน1ชิ่งแต่ที่จะผ่าน2ชิ่งเดียวไม่ใช่ครับขาวจะมีไซส์ครับขาวจะหมุนมาไซส์เข้าชิ่งนี้ครับชิ่งที่2แล้วก็วิ่งมา หาตำแหน่งที่เราต้องการนะครับวิธีการนะครับ ตั้งเหลี่ยมที่1 2ครับวิธีซ้อมนะครับวิธีซ้อมแล้วจดคิวไปที่9นาฬิกานะครับเทคนิคการไซส์เหมือนเดิมนะครับจดไปที่จุด C ก่อนนะครับ สะพานมือสั้นๆนะครับ ส่งคิวให้เร็วนะฮะหลักๆคือ 1.C ต้องส่งให้เร็วนะฮะอย่าส่งช้านะครับส่งช้านั้นขาวจะไม่ทำงานจะขนอนเหลือง ครับพบกันเหมือนเดิมครับในช่วงเทคนิคสนุกเกอร์กับต่ายพิจิตรนะครับวันนี้เรายังคงอยู่ที่น้ำเงินนะครับก็ในคราวที่แล้วนะครับผ่านมาผ่าน1ชิ่งวิ่งออกมาครับผ่าน2ชิ่งซ้ายออกมาทีเนี้ย ผมก็อยากจะแนะนำท่านผู้ชมนะครับว่าในการตบน้ำเงินเราต้องบังคับขาวให้หลากหลายในกรณีที่มีลูกที่เป็นอุปสรรคนะฮะจะลอดช่องนู้นไม่ได้มีอุปสรรคขีดขวางนะครับวันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับยังคงอยู่ที่จุดเดิมนะครับจะเป็นเหลี่ยม1-2เหมือนเดิมในกรณีที่ว่า ลูกต่อไปมีแดง2ลูกที่ผมตั้งอยู่ครับแดงทางด้านนี้ครับถ้าเราผ่าน2ชิ่งครับโอกาสเราจะได้กินลูกเดียว ถูกไหมฮะมันจะแคบแต่วันนี้ผมแนะนำนะครับผมจะตบน้ำเงินครับเพื่อลอดเหลืองกับน้ำตาลครับและผ่านมาช่องเดิมตำแหน่งขาวก็จะเลยน้ำเงินมาอยู่กึ่งกลางของโต๊ะนั่นหมายถึงว่าเรามี2ช้อย2ทางเลือกคือไม่ว่าแดงด้านซ้ายมือผมหรือว่าด้านขวามือผมก็สามารถเลือกเล่นได้วิธีการนะครับ ตรงนี้นะครับเหมือนเดิมฮะเราจดคิวจุด C นะครับแล้วหมุนคิวไปที่ C3 ครับหรือว่า3นาฬิกาอย่าไซส์เยอะนะครับไซส์แค่1หัวคิวพอครับจด C แล้วบิดไปที่ C3 นะครับเดี๋ยวกราฟิกจะเห็นนะครับขาวตบแล้วครับผ่านเหลืองน้ำตาลจะวิ่งกลับมาช่องเดิมคอยชมนะครับ ครับจะวิ่งลักษณะนี้นะครับ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่กว้างนะครับเพื่อ กินแดง2ลูกที่รองรับอยู่นะครับลองฝึกดูครับไม่ยากอย่างที่คิดแล้วครับ
เนี่ยนะฮะเทคนิคดีๆครับของอาจารย์ต่ายนะครับ
เป็นไง ครับ
นั่งดูแกซ้อมกันทีเดียวอยู่เลยนะฮะช่วงนี้ฮอตมาก
ช่วงนี้คือทำอะไรก็โอเคหมดฮะแต่ลูกศิษย์เป็นไงฮะ
โอเคหมดแพ้ ฮะโอ้โห
<laughs> ลูกศิษย์แต่ละคนนะ
โอ้ตัวแกนี่ล่าสุดโดนวัดหัดใหญ่กดไป
ครับ
4-3 แกยังงงอยู่เลยครับ
ครับ
นะฮะก็ ตามดูกันต่อนะครับสำหรับอาจารย์ต่ายก็ในการแข่งขัน6แดงก็เข้ารอบไปถ้าไม่เจอพี่ต๋องก็ไม่แน่เหมือนกัน
พี่ต๋องอาจจะโดนใส่ก็ได้ใส่หายใส่หาย
แต่วันนั้น พี่ต๋องใส่อยู่ข้างเดียวนะฮะเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ
ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
และขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับวันนี้บก.จุ้ยคิวทองครับผมบีแหลมสิงห์และทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ